ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กับวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568นะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 19 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 050 862ครับเลขล่างก็ออก08เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็ <coughs> เข้าเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่น ครับเด่น6รอง7กับ4ครับก็มาตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับสายวิ่งสายหลุดได้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วน0ก็แต้มหน่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ2ก็มาแต้มหน่อยมา ครับ4 4 5 7แต้มหลายบ่มามาแต้มหน่อยพี่น้อง08 62เนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด7กับ8มา8เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มี0 2กับมาแต่ว่าก็ไปกันคนละทางเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรก็เข้าอยู่เด้พี่น้อง พ่อแต้มมันบ่เอาศูนย์มันมีศูนย์อยู่นี่0 1 2ครับ2ก็มา0ก็มา งวดนี้มันเนี่ย6 5 4นะครับ เนี่ยพ่อแต้มมา2สูตรนี้จับกันนะพี่น้อง มันก็เลยไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้0 1 2 9 0 1ส่วนกันอยู่0กับ1นี่แหละพี่น้อง ครับ พ่อแต้มก็จะเอา4 5 6แล้วมาจับนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขงวดนี้มันบ่ชนกัน นะครับ0กับ1เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ก็ส้น0กับ1นะครับ6 7 8 6 7 8รู้สึกว่า6นี่จะส้นกันหลายนะพี่น้อง นะครับ สูตรนี้ก็1 2 3 5 6 5 6ส้นกันอยู่นี่พี่น้อง 5กับ6เนาะพี่น้องเนาะ ครับ5กับ6นะพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ เนาะ4 5 6 0กับ1นะพี่น้องเด้อ 50 51 40 41 60 61นะครับ ครับคันเบิ้ล5566นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่ดอกเพราะว่าเติมหมึกใหม่มันซึมไหล ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม